มาดู ลูกแมว ไม่รู้อยู่ไหน มาดูลูกแมวนะคะ เป็นห่วงจังเลย แม่แมวก็ยังไม่มาพรุ่งนี้ถึงจะมาแล้วแม่เขาไม่อยู่แม่แมวไม่อยู่ เดินไปดูหลังบ้านก่อน เขาไม่อยู่ค่ะแม่แมวมาแม่แมวจะอยู่ยังไงเนี่ยเพิ่งทำหมันด้วยเมียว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 มาลูกมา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 ลูกมาโอ้มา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  มามาเอาอาหารเทใส่ชามนะลูกอาหารถุงอาหารอยู่ตรงนั้น นั่นน่ะถุงเทชามสีขาวมาลูกมา เมียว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  เมียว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 มาลูกมาไม่กลัวลูกไม่กลัวโอ้แม่หนูไปทำหมันลูก แม่หนูไปทำหมันเดี๋ยวมาเมียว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  มาลูกมา โอ้จำได้แล้วเหรอลูก จำได้แล้วเหรอโอ้พากันอยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงนี้เหรอลูกเดี๋ยวจะไปถามคุณหมอนะคะ ว่าคุณหมอ เลี้ยงเอาไว้เลี้ยงไหมนะคะ นั่นแหละลูกใส่มาเทมาลูก มากับน้องแป้ง ไม่มีใครอยู่บ้าน โอ้อยู่ตรงนี้น่าจะไม่เปียกน่าจะให้ข้าวได้อยู่ โอ้มาให้ตรงนี้ลูกให้ข้าวน้องตรงนี้มาลูกมา โอ้ยสงสารเธอลูกแม่หนูไปทำหมันลูก แม่หนูไปทำหมันอ่ะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวนี้นะลูก เดี๋ยวอาหารให้ สงสาร จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ โหยุงเยอะด้วย เอาลูกอ่ะ อันนี้อ่ะ โอ้เฉอะแฉะมากเลยดู ดูขี้เลนเลยนะคะ เอาลูกอ่ะ กินกันซะลูกกินซะ กินซะนะ แป้งน้อยไปลูก เทอีกน่าจะไม่พอนี่ ดูขี้เลนนะคะยุงกัดเพียบเลยว่าไงลูก ว่าไงลูกมา
ไหนมีกี่ตัว
โอ้มีตอนนี้เห็นสอง อ่ะลูกอ่ะกินนะลูกนะกินนะคนเก่งนะลูกเอาไว้นี่แป้งเอาไว้นี่แหละ เขาก็เราไม่นี่เนาะเขาก็ไม่ได้ จ้าแม่หนูไปทำหมันลูกแม่หนูไปทำหมันจ้า โอ้ยดูดูดูยุง โอ้ยยุงเพียบเลยนะคะขี้เลนตรงนี้ เนี่ยเดินบุกขี้เลนมาโอ้ลูก อยู่ตรงนี้นะลูกนะแม่หนูไปทำหมันอยู่ไหนกันหมดลูก อยู่ไหนกันหมด หาก่อนตรงนี้มีไหม เจ้าของไม่อยู่นะคะเจ้าของไปขายโรตี แล้วก็เขาก็ไม่ได้เทอาหารไว้ให้แมวด้วย กินซะลูกแม่หนูไปทำหมันนะลูกนะโอ้นี่อีกตัวหนึ่งไม่กลัวลูกไม่กลัวอีกตัวหนึ่งไปไหนลูกอยู่กันครบไหม อยู่กันครบไหมลูก เดี๋ยวปีนเข้าไปดูก่อน โอ้ยยุงยุงยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ เข้ามาดู มีคนครบไหมลูกครบ3ตัวไหม ฮะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไปไหนลูก หืม อีกตัวหนึ่งไปไหนลูก หืม หายไปหนึ่งตัว ก็คงตามหาแม่เขาแน่ๆเลย หรือว่าอยู่ในนี้ จ้ารู้แล้วลูกรู้แล้วลูกโอ้ไปอยู่กับคุณหมอนะลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกับคุณหมอ บอกว่าคุณหมอจะเอาไปไหมทั้ง3ตัวไหม ถ้าเขาเอาไปทั้ง3ตัวนะคะ แม่เกียงก็จะเอาแม่เขาไว้เพราะว่าสงสารมากๆเลย อยู่ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนหาไม่เจอ ยุงก็กัด นอนตรงนี้กันนะลูกนะ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงเขาก็ไม่อยากจะเลี้ยงนะคะได้กินแค่โรตีอย่างเดียว จ้าโอ้ยอยากหอบกลับบ้านเด้ สงสาร สงสารลูก พรุ่งนี้แม่หนูก็มาแล้วนะลูก
แม่เขาจะอยู่ยังไงอะเชอะแฉะขนาดนี้แผลจะติดเชื้อหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้แม่เขาจะอยู่ยังไงเนี่ยเพราะว่ามันเป็น สกปรกไปหมดเลยนะคะ ข้าวให้กิน กินตรงนี้นะลูกนะ สงสารจัง ขอให้คุณหมอรับทั้ง3ตัวนะลูก จะถามคุณหมอนะคะคุณหมอที่รักษาวิเศษนะคะ พอดีเขาอยากได้แมว ที่ ขนสั้นนะคะไม่ใช่แมวขนยาวก็คือแมวพวกนี้แหละ ถ้าคุณหมอตกลงรับแม่แกงก็จะให้ หลานไปส่งที่ขอนแก่นเลยนะคะ อีกตัวไปไหนเนาะเป็นห่วงจังเลย อยู่กันครบไหมลูกมีกี่ตัวในนั้นมีกี่ตัว ในนั้นมีกี่ตัว น่าจะมีแค่หนึ่งในนั้นอ่ะ ตัวนี้เขาแบบเหมือนกับว่า ตัวเมียด้วยตัวนี้ตัวเมีย เขาไม่ค่อยกลัวนะคะตัวนี้ กินซะลูกนะกินซะอยู่พากันนอนตรงนี้นะลูกนะ พากันอยู่กันตรงนี้นะเดี๋ยวแม่หนูก็มานะลูก ตามแล้วนะคะตามแล้ว สงสารจังเลยสงสารจับใจ โอ้ยดูสายตาแม่ออกมานะคะสายตาวิงวอน โอ้ยใจจะขาด สายตาวิงวอน ขอหนูไปด้วย ดูสายตา โอ้ย สายตาอ้อนวอน ขอหนูไปด้วยอยากจะร้องไห้อะ อยากจะร้องไห้ แต่เขาอยู่ไม่ครบ สายตาอ้อนวอนนะคะ ขอหนูไปด้วยโอ้ยอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกรอแม่หนูนะ ทุกคนจะทำไงดี สายตาอ้อนวอน จ๋าจ๋าลูกอยู่นี่ก่อนนะลูกนะ อยู่นี่ก่อนนะคะ น้ำตาจะไหล นี่ก่อนนะคะลูก ทุกคน ละสายตานี้ไม่ได้จริงๆสายตาอ้อนวอน คืออีกตัวไม่เจออ่ะ เจอแค่สองตัว ไปไหนละ แม่ซูมใกล้ไง เจอแค่สองตัว อีกตัวหนึ่งไม่เจอ โอ้อยากขึ้นมาเหรอลูก อยากขึ้นมาเหรอลูก อยู่ตรงนี้นะลูกนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่มารับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มารับนะคะให้อยู่ได้ครบ3ก่อนนะ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหน ก็ตัวนั้นอยู่ตัวเดียวนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น อีกตัวหนึ่งหายไปนะคะ แม่เขาไม่อยู่เขาคงเดินเร่ร่อนของเขา อยู่ตรงนี้นะคะ จะนอนหลับไหมเนี่ยคืนนี้ ถ้าเอาไปได้อีกตัวหนึ่งหาเพื่อนไม่เจอเขาจะ แย่เอานะคะก็ให้เขาอยู่ตรงนี้ไปก่อนรอให้เขาพอได้มีเพื่อนยังไงก็อาหารก็มีกินแล้วนะคะถ้ายังไงพรุ่งนี้คุยกับคุณหมอแล้วแม่เกียงจะมารับน้องไปนะคะ